จังหวัดอุบลราชธานีนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลนะครับได้จัดงานทัศถิตในดวงใจไทยทุล่ามีการจัดแสดงนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณศาลาเรือนไทยด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับผู้ที่จะร่วมชมนิทรรศการในครั้งนี้จะต้องผ่านการคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ก่อนนะครับซึ่งพิธีเปิดนิทรรศการโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและก็ภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากสำหรับนิทรรศการต่างๆนั้นนะครับด้วยความร่วมมือของหลายภาคส่วนในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเช่นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเทศบาลนครอุบลราชธานีกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งประกอบด้วยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนั้นยังมีทางด้านสถานีโทรทัศน์ VR Cable TV นะครับและก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีรวมไปถึงธนาคารออมสินสำหรับในส่วนของนิทรรศการที่จัดขึ้นนั้นนะครับก็รวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการเสด็จเยือนจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 11 ครั้ง ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดลและเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรการแสดงบนเวทีและการเสวนา นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เนื่องใน โอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 ข้าพุทธเจ้านายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุม กันอย่างพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตสำนึกตั้งมั่น เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพระสงฆ์นิกร ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและกำลังพระปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสงฆ์นิกร โครงการในส่วนพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญา เป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทาน ปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศสานุทิศ แสงแห่งดวงประทีปที่ส่องไสว อยู่ทั่วแผ่นดินนี้ เปรียบประดุจดังจิตอันบริสุทธิ์ของปวงพระสงฆ์นิกร ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพเจ้า จักน้อมนำ แนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ในการปฏิบัติหน้าที่ และดำรงตน เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป ในโอกาส วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดพิธีน้อมรำลึก พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ ขึ้น ในวันที่ 12 ถึง 14 ตุลาคม ณ ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีการจัดแสดงเทศกาลผลงานโครงการพระราชดำริ และการเสด็จพระดำเนินเยือนพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีในโอกาสต่างๆ ตลอดจนสภาพของการทรงงาน และ พระราชกรณียกิจที่ทรงคุณค่าแก่แผ่นดิน และกิจกรรมอันแสดงเห็นถึงภาพบางภาพแทนคำพูดเป็นล้านคำ เพื่อน้อมลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดได้ ของพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหากของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มีดำริมอบให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดนิทรรศการพิธีน้อมรำลึกทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เนื่องในโอกาสคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคมขึ้น นับเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ทั้งสื่อมวลชน ภาครัฐและเอกชน กำหนดจัดงานดังกล่าวขึ้น ในวันที่ 12-14 ตุลาคมนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี 2. เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการพระราชดำริ และการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 11 ครั้ง 3. เพื่อเผยแพร่ผลงานโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เวทีปราชญ์ชาวบ้าน ถ่ายทอดการเรียนรู้สู่ชุมชน ผ่านกลไกสื่อมวลชนทุกแขนง ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร เสด็จพระราชดำเนิน ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานี 11 ครั้ง และโครงการพระราชดำริ น้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า รวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ในระหว่างวันที่ 12-14 ตุลาคมนี้ ณ ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี และมีการไลฟ์สดผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ และ R Cable TV และเครือข่ายโซเชียลมีเดีย ทุกแขนงผ่านเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี เพจ R TV Cable TV และเพจเครือข่ายของภาครัฐและเอกชน ซึ่งการจัดงานดังกล่าวได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี กศน.จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พัฒนาการจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ VR Cable TV ธกส. และธนาคารออมสิน รวมทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชน ของพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และการแสดงบนเวทีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โรงเรียนนารีนุกูล ซึ่งมาเปิดให้ชมวันละ2รอบ รอบเช้า 9:30 น.รอบบ่าย 13 นาฬิกาทุกวัน
ครับอยากให้พูดถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
ค่ะเป็น พระเจ้าแผ่นดินเนาะไทยแทนเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องของเราอยู่ดีกินดีแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยแล้งหรือปัญหาน้ำท่วมซึ่งแต่ละปัญหาก็สามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็ทำให้ประชาชนชาวไทยนะคะมีความสุขในการดำรงชีวิตค่ะ
สำหรับในส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ทัศถิตในดวงใจไทยทั่วล่านะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆได้นะครับอยู่ที่บริเวณศาลาเรือนไทยด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งงานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมและจะไปสิ้นสุดในวันที่ 14 ตุลาคม 2563 นะครับสำหรับช่วงเช้านะครับเปิดให้ชมนิทรรศการตั้งแต่เวลา 9:30 น.ส่วนช่วงบ่ายเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป กรกฎภูมิ สวท.อุบลราชธานีรายงาน